สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าคณะนักวิจัยเปิดเผยการค้นพบ ว่าถ้ำซวงเหอถ้ำยาวที่สุดในเอเชียในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมีความยาว 409.9 กิโลเมตร ลึก 912 เมตร ทำให้กลายเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก การสำรวจถ้ำที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ถ้ำคาร์สธรรมชาติในปีนี้ดำเนินการโดยสถาบันทรัพยากรภูเขากุ้ยโจวสมาคมถ้ำกุ้ยโจวตลอดจนคณะนักวิจัยและนักสำรวจกว่า 30 คนจากจีนฝรั่งเศสอิตาลีและเบลเยียม ชองบอตตัสซีนักสำรวจถ้ำชาวฝรั่งเศสในจีนระบุว่าเราทำการสำรวจกันอย่างต่อเนื่องและค้นพบสิ่งใหม่มากขึ้นทุกครั้ง ถ้ำแห่งนี้มีคุณค่าบางอย่างที่หาได้ยากจากที่อื่นในโลก ทีมสำรวจถ้ำยังขุดพบฟอสซิลทางบรรณชีวินวิทยาและวัตถุโบราณทางธรณีวิทยาด้วย ฟอสซิลดังกล่าวสามารถทำหน้าที่เป็นตัวอย่างที่หายากในการทำความเข้าใจประวัติวิวัฒนาการทางพันธุกรรมของประชากร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ